โจโจ้ไปหาหมอนะครับ เพราะว่ามันป่วยนะจ๊ะไปอยู่หลังใหม่เลยจ้ะหมอบอกแล้วมีโอกาสรอดแค่ 10% โอ้โห ตอนนี้พี่สิงโตร้องไห้แล้วครับผม ตายแล้วครับตายแล้วครับเสียใจ ครับ ได้กรงกลับมานะครับ เป็นกรงป่า ตอนนี้น้องก็ต้องให้น้ำเกลือ
อย่าลืมกดติดตามได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
จีจี้อยู่ข้างบนแล้วครับ เริ่มบินได้แล้วครับจีจี้นะครับ พัฒนาการของจีจี้นะครับ เฮ้ยบินแล้ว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 โอ้โห จับได้เปล่า
ผมอยากเห็นคนไทยบินได้กางปีกขึ้นมากางปีกขึ้นมา
สุดยอด
จะกินไง
ตอนนี้เรากำลังจะป้อนอาหารจีจี้เราบิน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 เฮ้ย อันนี้ดีดกว่าจีจี้ครับ เป็นไงบ้าง เฮ้ย ลองบินอีกทีได้ไหม1 2 3บินเลยครับจีจี้ บินเลย บินแล้วบินแล้วบินไหม อุ้ยโอ้โหตอนนี้คนนี้ล่วงแทนแล้วครับ ไหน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 อ๋อโอเค ฮึบ บินไหมมันบินไหม มันจะบินไปที่อาหารนะครับเพราะมันหิวมากตอนนี้ เอ้ยมันจะกินอาหารแล้วเอางี้เดี๋ยวเรามาป้อนข้าวจีจี้กันดีกว่าสิงโต
ครับ
ตอนนี้จีจี้ได้กี่เดือนแล้วครับประมาณกี่เดือน
ประมาณเดือนหนึ่งมั้งครับ
30 วัน ใช่ประมาณ30 วันเนาะเออประวันอยากป้อนเออมันบินมันบินมันอยากบิน โอ้โหพัฒนาการของจีจี้ตอนนี้บินได้แล้วนะครับบินได้เล็กน้อย
แต่ว่าโจโจ้น่าจะไม่สบาย
เอ้ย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 นี่นี่ นี่มันบินมาเกาะมือผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันบินมาเกาะโทรศัพท์ มันบินมาเกาะโทรศัพท์ มันบินมาเกาะโทรศัพท์ อ่ะเอ้ยเนี่ยจริงๆ เอ้ยมันบินมาเกาะโทรศัพท์เอาสิงโตป้อนข้าวมันได้แล้วครับ ฮึบตอนนี้โจโจ้ไม่สบายเลยครับผมดูดิครับ เดี๋ยวเราจะพาเจ้าโจโจ้ไปหาหมอตอนนี้หงอยมากเลย แล้วก็ไม่ร้องไม่กินข้าว ขนพอง เดี๋ยวเราจะพาโจโจ้ไปหาหมอนะครับตอนนี้ซึมมาก นี่ดูดิครับดูจีจี้กินข้าวก่อนครับ อะไรอะ งูเหรอไหนงูไหนนกมันกลัวงูนะ อ้าวดูจีจี้กินข้าวกันโอ้โหหิวจัดนี่ครับอาการของเจ้าโจโจ้ครับง่วงซึมไปเลยข้าวก็ไม่กิน ไหนสิงโตลองป้อนนี้มันกินไหมเอาจีจี้เข้าไปก่อน
ตอนนี้อิ่มยังเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอาจีจี้เข้าไปก่อน ไปโอเค ต่อไป go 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 ไม่ยอมไปไม่ยอมไปดูดิไม่ยอมไป ไม่ยอมไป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 โอเค เดี๋ยวดูครับโจโจ้จะกินข้าวหรือเปล่าดูซึมซึม
กินแต่กินนิดเดียว
กินนิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวจริงๆอย่าเรียกว่ากินเลยดีกว่า
ก็พอกินได้แต่ก็กินไม่เยอะแต่ว่าอาการของมันคล้ายๆป่วยเนี่ยครับไม่กินเลย เนี่ยไม่กินเลย เดี๋ยวเราจะพาโจโจ้ไปหาหมอกันเนาะ โอเคไหมครับพี่โต
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตอาการของโจโจ้ว่าจะเป็นอะไรเนาะ
ครับ
นี่ครับวันนี้เรามีกรงพกพาของใหม่ด้วยครับเราจะพาเจ้าโจโจ้ไปหาหมอนะครับเพราะว่ามันป่วยนะจ๊ะไปอยู่หลังใหม่เลยจ้ะ เห็นไหม ไม่ขยับเลย เดี๋ยวเราพาไปหาหมอนะและนี่คือลังพกพาเราสามารถพกพาได้น่ารักมากไหนโตลองถือหน่อย น่ารักมากครับโอ้ยพกอย่าไปแกว่งมานี่นะมันไป ตัวยืนดีๆดิ1 2 3ลังพกพาของเรานะครับ น่ารักทีเดียว
ที่โรงพยาบาล ขอไปที่โรงพยาบาลต่อ
อันนี้ใส่น้ำใช่ครับอันนี้ใส่น้ำแล้วมีที่เกาะของมันแต่ว่ามันเกาะไม่ไหวแล้วล่ะมันเหนื่อยตอนเนี้ย เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลสัตว์แล้วนะครับโอ้ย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  เดี๋ยวจะล้มก่อนถึงนกนี่เราอยู่กันที่พนาลัยนะครับ ไปดูอาการของน้องกันดีกว่าว่าจะเป็นไงเนาะไป เฮ้ยโอ้โหไม่เคยมาด้วยเนี่ย โหกว้างมากเลยอะที่เนี่ย ไป โอ้ยนี่เขามีรองเท้าให้ใส่ด้วย ดูดิ แต่ที่นี่น่าจะมีสัตว์เยอะมากเลยนะเนี่ย อ่ะใส่รองเท้าก่อน โต๊ะวัดอุณหภูมิด้วย โอเคคนปลอดภัยเราต้องไปทางไหนครับเนี่ย อะไรอ่ะ เราต้องไปทางไหนครับเนี่ย มีอะไรนะ ลิงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า แป๊บนึงเดี๋ยวเราต้องไปอ๋อลงทะเบียนไปจุดลงทะเบียนไปจุดลงทะเบียนตรงนู้นก่อน โตมีกระต่ายด้วยนี่ อะไรอะ ลิง ไปดูไปดูไปดู ผมว่าเราจะเดินไปไม่ถึงที่ลงทะเบียนนะเนี่ย เฮ้ยมีลิงด้วยอ่ะ ที่นี่คือโรงพยาบาลสัตว์ ที่เขาบอกว่าดีอยู่นะครับเฮ้ยมีลิงด้วยอ่ะ เฮ้ย ดูลิงตัวนี้นะครับโอ้โหน่ารักมากเจ้าน้องคนนี้ นี่ถ้ายืนโจโจ้มันโตจะกินไหมเนี่ยนั่นไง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  นั่นไง นั่นไง แน่แน่ ดูนี่ครับ ปากมันเหมือนนกแก้วเลยอ่ะ ปากเหมือนอะไรนะสิงโต
นก
เหมือนนกเออจริงอ่ะ
ไม่ใช่ปากจมูก
ดูดิ อ๋อจมูกมัน เหมือนนกเลย นี่เราสองคนถือว่ามาโรงพยาบาลสัตว์ครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้นะครับแต่ก่อนหมาพ่อป่วยนะ พ่อไม่เคยพาไปโรงพยาบาลเลย
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เดี๋ยวมันคงหายเองอ่ะ บางทีสุนัขอ่ะ หรือหมาที่พ่อเคยเลี้ยงนะพ่อก็จะพามันไปตามสวนสาธารณะมันก็จะกินหญ้ามันก็จะหายเอง แต่เนี่ยถือว่าเป็น พามาโรงพยาบาลสัตว์ในครั้งแรกเลยนะโอ้ แต่ถือว่าที่เนี่ยโอเคเลยนะมันโปร่งโล่งเนาะ ดูดิดูดิโอ้กว้างมากเลยอ่ะ กว้างมากเลยอ่ะ แล้วมีกลิ่นไหม ตัวลองถอดหน้ากากแป๊บนึงนี่ปึ๊บมีกลิ่นไหม
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นปกติโรงพยาบาลทั่วไปนะมันต้องแบบมีกลิ่นสัตว์นิดนึงอ่ะแต่ที่เนี่ยโอเคเลยมันโล่งเลยมั้ง
โล่งมาก
เอ้า โจโจ้ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวพาไปหาหมอแล้วนะครับ เจ้าโจโจ้ ไหวไหม เดี๋ยวพาไปหาหมอแล้วนะอย่าเพิ่งหลับนะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินยังไม่ไหวอยู่แล้วแล้วสิงโตรู้ได้ไงครับว่าสัตว์ป่วย
ก็ดูมันซึมๆครับ
มันซึมซึม
แต่เห็นไหมดูเลย ตอนแรกนะเห็นไหมจีจี้บิน แบบแข็งแรงมากอะแต่ดูดิ ดูโจโจ้
โจโจ้มันไม่บินเลย
กินก็น้อยน่าจะท้องเสีย
กินก็น้อยน่าจะท้องเสียแล้วรู้ได้ไงมันท้องเสีย
เพราะขี้มันเหลว
ไหน เนี่ย ผมว่านะมันน่าจะเหมือนคนนั่นแหละเวลาป่วยมันจะไม่กินข้าวซึมซึมใช่ไหม
ท้องเสียมันก็แบบกินไม
ท้องเสีย แล้วเวลาโตท้องเสียโตทำไง
่ได้ ก็กินไม่ได้กินอะไรไม่ได้เลยเพราะปวดท้องมาก
สัตว์มันก็น่าจะเหมือนคนแหละ เพราะว่า
A few minutes later.
เอาละครับหลังจากที่เราไปพบหมอมาแล้วหมอว่าไงบ้างครับหมอบอกว่าติดเชื้อ ในกระเพาะนะครับผมเป็นเชื้อราแล้วก็ ตอนนี้น้องผอมมากใช่ไหมโจโจ้ผอมมากติดกระดูกเลยหมอไว้คำกระดูกก็จะ จับไปที่อกเขาอาจจะเจอกระดูกเนาะ แล้วผอมมากไม่กินอาหารเลยดูดซึม ระบบดูดซึมไม่ทำงานใช่ไหมครับ แล้วสุดท้ายแล้วหมอก็เลยต้องให้ แอดมิดใช่ไหมที่นี่
อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่ก็ต้องรอดูอาการ ซึ่งหมอบอกแล้วมีโอกาสรอดแค่
10%
10% โอ้โหเลี้ยงนกครั้งแรกสิงโตรู้สึกไงครับตอนนี้
เสียใจครับรออะไร
เสียใจไหม น้ำตาซึมแล้วครับตอนนี้ มีโอกาสรอดแค่ 10% หมอว่าอีกวันสองวันนี้ถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นก็ ต้องดูกันอีกที ตอนนี้เราได้ <laughs> ตอนนี้พี่สิงโตร้องไห้แล้วครับผม ตายแล้วครับตายแล้วครับเสียใจ ครับ ได้กรงกลับมานะครับ เป็นกรงป่า ตอนนี้น้องก็ต้องให้น้ำเกลือ แล้วก็หมอบอกว่าให้น้ำเกลือ แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการขาดน้ำตาล หมอก็จะฉีดน้ำตาลให้อีกทีหนึ่ง แต่ที่สำคัญแล้วโอกาสรอดนี่ น้อยมาก บอกเลยครับตอนนี้ โอกาสรอดน้อยมาก แต่เราก็เป็นมือใหม่เนาะ มันก็พูดยาก เราต้องฝึกสังเกตนกให้ดีมากขึ้น ใช่ไหม อย่างแรกเลยเราต้องกลับไปฝึกสังเกตนกหนึ่ง หมอบอกว่าเลย อาการของนกเนี่ยดูยาก เช่น นกก็จะร่าเริงมาตลอดเลย กว่าจะรู้ว่าป่วยเนี่ยก็ สายไปซะแล้วใช่ไหมก็ถึงอาการเกือบขั้นโคม่าแล้ว เราต้องคอยสังเกตคือหนึ่งสังเกตอึใช่ไหมความร่าเริงของนก แววตาของมันจะกระพริบหรือเปล่าเนี่ยเราต้องไปฝึกสังเกต ก็เดี๋ยวคอยมาอัปเดตอาการดูอีกทีแล้วกันนะครับ เข้มแข็งครับเข้มแข็งครับ พี่น้องคนไทยผมบอกเลยว่าสิงโตเนี่ยเห็นอย่างนี้นะครับ อ่อนแอนะครับ <laughs> จิตใจอ่อนไหว <laughs> ไม่กล้าให้คนดูสายตาครับตอนนี้ เสียใจเหรอ ฮะเสียใจเหรอโต โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตอาการของน้องเขาอีกทีเนาะ ฝาก ให้กำลังใจน้องจีจี้ด้วยนะครับ เอ้ยโจโจ้ให้กำลังใจน้องโจโจ้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ ต้อง บ๊ายบายไปก่อน นะครับ